เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ค้ารายย่อยโดยเฉพาะผู้ประกอบการร้านอาหารริมทางหรือสตรีทฟู้ดได้อย่างไรบ้างเราขอเชิญทุกท่านตามไปดูกันครับ Street ฟู้ดมีส่วนสำคัญที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมายังประเทศไทยโดยในปี2559สำนักข่าว CNN จัดอันดับให้สตรีทฟู้ดกลุ่มเทพมหานครเป็นหนึ่งใน23เมืองทั่วโลกที่มีสตรีทฟู้ดดีที่สุดด้วยความหลากหลายของเมนูอาหารผนวกกับรสชาติที่โดดเด่นราคาที่ย่อมเยาวจึงทำให้ครองใจนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้ไม่ยากแต่เหมือนคุณจะลืมอะไรบางอย่างไปผลกระทบจากการท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ก่อให้เกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อมและสุขอ,อนามัยที่เกิดจากความนิยมในอาหารสตรีทฟู้ดเช่นการเทของเสียลงท่อระบายน้ําและแหล่งน้ําสาธารณะก่อให้เกิดปัญหาน้ําเน่าเสียส่งผลต่อสัตว์น้ําทัศนียภาพทางน้ําและอาจเกิดการปนเปื้อนในน้ําประปากลายเป็นแหล่งพาหะแพร่เชื้อโรคในอนาคตได้นอกจากนี้ปัญหาขยะที่มีเพิ่มขึ้นมากทุกวัน จากการใช้ภาชนะฟุ่มเฟื่อยและการจัดการขยะที่ไม่ถูกต้องก่อให้เกิดการหมักหมมของสิ่งสกรปรกและเชื้อโรคส่งผลให้มีหนูแมลงสาบและสัตว์ไม่พึงประสงค์อาศัยในบริเวณนั้นทำให้ทัศนียภาพทางบกดูไม่ถูกสุข,ขลักษณะส่งผลต่อการตัดสินใจในการบริโภคของผู้บริโภคได้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะพลิกโฉมสตรีทฟู้ดของเรา ให้มีสุขอนามัยที่ดีสะอาดปลอดภัยไม่สร้างมลภาวะและสร้างความประทับใจให้แก่ผู้บริโภคโดยเริ่มจากการดูแลรักษาทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบแผงของตนเองไม่เทของเสียลงในแม่น้ำลำคลองเพื่อรักษาทัศนียภาพและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามให้คงอยู่กับเราตลอดไปนอกจากนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้คือเรื่องของขยะธุรกิจที่ขายดีปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของขยะ หากเราพึงระลึกไว้เสมอว่าขยะจะหมุนเวียนอยู่ในโลกของเราและใช้เวลาในการย่อยสลายนานมากอาจคงอยู่ถึงรุ่นลูกร,รุ่นหลานของเราเราจึงต้องหาวิธีสร้างขยะให้น้อยที่สุดโดยยึดหลักตามแนวปฏิบัติที่มีการร่นรงต่อต่อกันมานั่นคือแนวคิด 3R ซึ่งเป็นแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติเพื่อการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าสามารถช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลงด้วยการลดการใช้การแปรรูปเพื่อนํากลับมาใช้ใหม่ และการนำขยะกลับมาใช้ซ้ำโดยทุกคนสามารถเริ่มต้นได้จากการใช้ชีวิตประจำวันของเราเริ่มจากผู้บริโภคปฏิบัติตามหลัก 3A และซื้ออาหารแต่พอดีเพื่อลดการสร้างขยะจากอาหารที่ทานเหลือทิ้งร้านค้าต่างๆให้ความร่วมมือในการลดการใช้วัสดุสิ้นเปลืองลดใช้ถุงพลาสติกหรือวัสดุที่ย่อยสลายยากเช่น การนำใบตองมาเป็นภาชนะบรรจุอาหารและการใช้หลอดกระดาษขณะที่ลูกค้าสามารถนำภาชนะบรรจุอาหารและเครื่องดื่มพกติดตัวมาเองเพื่อลดจำนวนขยะเพียงสิ่งเล็กๆที่เราร่วมมือปฏิบัติและส่งต่อจิตสำนึกนี้ไปยังคนรุ่นหลังก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณและคนรุ่นต่อไปดีขึ้นได้และยังเป็นการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าสู่จุดมุ่งหมายอย่างยั่งยืนทุกสิ่งจะเป็นจริงได้เพียงลงมือทา รวมสร้างสตรีทฟู้ดไทยให้เต,ติบโตอย่างยั่งยืนร่วมคิดร่วมทำร่วมปรับเปลี่ยนสู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา